โลกอมตะ เมืองทรายดำทะเลทรายกรวด หนีแล้ว หมาป่าปีศาจทะเลทรายธรรมดา เลเวล 3 พลังชีวิต 80 พลังโจมตี 20 พลังป้องกัน 3 skill กัดกระชาก ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยพวกเราที พวกเราซวยจริงๆนะ ตั้งใจจะมาล่าแมงป่องทรายเลเวล 1 แท้ๆ ไงมาเจอหมาป่าปีศาจทะเลทรายเลเวล 3 ได้ล่ะ นักเวทเลเวล 3 นักมวย
ใครที่มองหา YouTube Premium ราคาถูกขอแนะนำร้าน Panda PM 3 in 1 เริ่มต้น 19 บาท 7 วันได้ YouTube Premium YouTube Music และวิวไปดูเลยฟรีๆ 30 วัน YouTube Premium 1 เดือน ราคาเพียง 69 บาท ต่ออายุเมลเดิมได้ มีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติ และโปรโมชั่นมากมาย และยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆ อีกหลากหลาย เช่น Netflix Disney Plus iQIYI Max 4K ทุกแอปสตรีมมิ่งราคาถูก และยังมีแอปอื่นๆ ให้ใช้บริการอีกมากมายเลยนะครับ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pandapm หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ใครที่ตามผมมาจากช่องตำราวิชาพากย์มังงะ บอกหรือแจ้งแอดมินไปได้เลย แถมเพิ่มวันใช้งานให้อีก 3 วัน มีแอดมินคอยดูแลตลอดการใช้งาน ใครที่อยากใช้บริการ แอดมาได้เลย @pandapm หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
เลเวล 3 หัวหน้าพวกเราจะทำยังไงกันดี นักรบเลเวล 3 ทนอีกหน่อย ข้างหน้ามีต้นกระถินทรายอยู่ 2-3 ต้นหมาป่าปีศาจทะเลทรายปีนต้นไม้ไม่เป็น เป็นพวกเราขึ้นปีนไม้ได้อาจจะยังมีทางรอด บ้าจริง หมาป่าปีศาจทะเลทรายมันดุร้ายโดยนิสัย พอเล็งเหยื่อแล้วมันไม่ปล่อยง่ายๆหรอก แถมพวกเรายังบาดเจ็บจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้อีก อาวุธเหล็กดำ2ชิ้นที่เหลืออยู่ก็เพิ่งจะเสียหายไปเมื่อกี้ หรือว่าวันนี้พวกเราจะต้องมาตายที่นี่กันจริงๆ เสี่ยวเฮ้ย เสี่ยวเฮ้ย ระวัง เขาช่วยฉันไว้เหรอ คนที่เลเวลแค่1ผู้เล่นใหม่เนี่ยนะ ฝีมือ monster เลเวล 3 ก็แค่ไม่เท่าไหร่นี่ ไม่น่าเชื่อ ใช้แค่ดาบเหล็กสำหรับมือใหม่ฆ่าหมาป่าปีศาจทะเลทรายไปตั้ง4ตัวเนี่ยนะ แย่แล้วดูนั่นสิ ฝูงหมาป่า ทำไมถึงเป็นแบบนี้หมาป่าพวกนี้โผล่มาจากไหนเยอะแยะเนี่ยบางทีหมาป่าปีศาจทะเลทรายแถวนี้อาจจะบังเอิญได้กลิ่นคาวเลือดของพวกเดียวกัน หนีเร็วนี่มันฝูงหมาป่าปีศาจทะเลทรายที่มาพอจะถล่มหมู่บ้านเริ่มต้นได้เลยนะไม่ได้ล้อเล่นนะนายจะโดนฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะ เงินเหรอ ผู้เล่นหลินหยวนท่านต้องการยืนยันการอัญเชิญนักรบโครงกระดูกหรือไม่ ยืนยัน นักรบโครงกระดูกเลเวล3พลังชีวิต100พลังโจมตี35พลังป้องกัน5 skill สังหาร งั้นก็มาดูกันว่าใครจะกลายเป็นเศษเนื้อก่อนกัน15 นาทีต่อมา คุณสังหารหมาป่าปีศาจทะเลทรายสำเร็จ16ตัวยินดีด้วยคุณได้รับค่าประสบการณ์160แต้มได้รับเชือกหมาป่าปีศาจทะเลทราย16ชิ้น ได้รับหนังหมาป่าปีศาจทะเลทราย16ผืนได้รับกรงเล็บหมาป่าปีศาจทะเลทราย16ชิ้น หัวหน้าคะฉันฝันไปหรือเปล่าเขาคนเดียวฆ่าหมาป่าปีศาจทะเลทราย12ตัวได้หมดเลยเหรอ ขอโทษนะคะคุณเป็นนักเวทเหรอคะเมื่อกี้เหมือนคุณใช้มนต์อัญเชิญฉันก็เป็นนักเวทเหมือนกันแต่ไม่เคยเห็น skill แบบคุณมาก่อนเลย ใครบอกว่าฉันเป็นนักเวท งั้นคุณคือ เพราะว่าฉันครอบครองอาชีพต้องห้ามที่มีพรสวรรค์ระดับ SSS ผู้เล่นลินหยวนเลเวล2อาชีพนักล่าวิญญาณต้องห้ามพรสวรรค์มนต์อัญเชิญทมิฬประตูสู่ยมโลกพลัง5กาย10ความเร็ว25จิต30ค่าประสบการณ์159ฉันชื่อหลินหยวนมาจากดาวสีครามเป็นผู้ย้อนกลับมาเกิดใหม่3 ปีก่อนมีนักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็นดวงดาวลึกลับขนาดมหึมาชื่อดาวอสูรปรากฏขึ้นใกล้กับดาวสีครามอย่างกระทันหัน3 เดือนต่อมาบริษัทลึกลับแห่งหนึ่งได้เปิดตัวเกมโฮโลแกรมที่ชื่อว่าโลกอมตะซึ่งล้ำหน้าเทคโนโลยีของดาวสีครามไปมากสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก หลังจากเข้าสู่โลกอมตะผ่านหมวกโฮโลแกรมที่พวกเขาพัฒนาขึ้นมนุษย์จะได้รับอาชีพที่แตกต่างกันและผ่านการอัพเลเวลอย่างต่อเนื่องก็จะมีความสามารถในการต่อกรกับ monster ในเกมได้ ตอนแรกผู้คนก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะเพราะยังไงมันก็เป็นแค่เกมจนกระทั่งวันหนึ่งจู่ๆก็มีบางคนที่ได้รับความสามารถในเกมมาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้คนเหล่านี้ถูกเรียกว่าผู้ถูกเลือก และนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมากลุ่มคนที่อ้างตนว่าเป็นสาวกของเทพปีศาจดวงดาวก็ได้เข้ามาสู่โลกแห่งความเป็นจริงจากในเกมและทำการสังหารหมู่มนุษย์อย่างโหดเหี้ยม พ่อแม่ของฉันก็เสียชีวิตในช่วงเวลาเริ่มต้นของภัยพิบัตินั้น มนุษยชาติรวบรวมพลังของผู้ถูกเลือกจากทั่วโลกเพื่อตอบโต้แต่กลับถูกเหล่าสาวกของเทพปีศาจดวงดาวตีจนถอยหล่นไม่เป็นท่า และฉันก็เสียชีวิตในการรบครั้งสุดท้ายนั้นด้วย แต่ไม่นึกเลยว่า1 ชั่วโมงก่อนฉันจะย้อนกลับมาเกิดใหม่ในช่วงเวลาที่เข้าสู่โลกอมตะเป็นครั้งแรก ยิ่งไปกว่านั้นครั้งนี้ระบบยังมอบอาชีพต้องห้ามที่มีพรสวรรค์ระดับ SSS ให้กับฉันอีกด้วย ยินดีด้วยคุณได้รับอาชีพต้องห้ามหนึ่งเดียวนักล่าวิญญาณพรสวรรค์ของคุณคือ 1. มนต์อัญเชิญทมิฬระดับ SSS ประตูสู่ยมโลกระดับ SSS ครั้งนี้ฉันจะต้องเพิ่มเลเวลและความแข็งแกร่งให้เร็วยิ่งขึ้นเพื่อปกป้องครอบครัวและดาวสีครามให้ได้ ต้องการใช้มนต์อัญเชิญทมิฬกับร่างของหมาป่าปีศาจทะเลทรายหรือไม่ ใช่ จุดเด่นที่สุดของอาชีพนี้คือทำให้ฉันมีสมรรถภาพร่างกายเหมือนนักรบ และยังสามารถใช้มนต์อัญเชิญทมิฬเรียกสร้าง monster ให้กลายเป็นซอมบี้มาต่อสู้เพื่อตัวเองได้อีกด้วย และซอมบี้ monster เหล่านี้นอกจากจะสืบทอดเลเวลและ skill ที่มีชีวิตแล้ว ซอมบี้หมาป่าปีศาจเลเวล 3 พลังชีวิต 80 พลังโจมตี 20 พลังป้องกัน 3 skill ติดตัวกัดกระชาก กายาเนโค ยังมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกอย่างคือกายาเนโค สามารถต้านทานผลกระทบด้านลบบางอย่างในการต่อสู้ได้ ส่วนพรสวรรค์อีกอย่างของฉันประตูสู่ยมโลก สามารถใช้เก็บ monster ที่ชุบชีวิตขึ้นมาต้องมนต์อัญเชิญทมิฬได้ และจำนวนที่เก็บได้ก็เพิ่มขึ้นตามเลเวลของฉัน พูดอีกอย่างก็คือ ขอแค่เลเวลของฉันสูงพอฉันก็จะมีกองทัพ necro ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ นี่มันชุบชีวิตของตายให้กลายเป็นซอมบี้คุณเป็นใครกันแน่ คำนวณเวลาดูแล้วก็น่าจะใกล้แล้วละ ประกาศบอสโลกหมาป่ายักษ์มรณะกำลังจะปรากฏตัวที่ทุ่งร้างศิลาแหลก ได้เวลาไปจัดการบอสแล้ว หมาป่ายักษ์มรณะมาแล้ว ฉันจำได้ว่าในเว็บไซต์ทางการบอกว่าระยะโจมตีของมันคือ 50 เมตร เร็วเข้าหนีไปให้ไกลที่สุด ช่วยด้วย หมาป่ายักษ์มรณะ ระดับหลอดเลเวล 6 พลังชีวิต 2,400 พลังโจมตี 360 พลังป้องกัน 48 skill เสียคำรามพยัคฆ์ร้ายดวงใจอสูรยักษ์กรงเล็บมรณะ อย่าพี่ แกบ้าไปแล้วเหรอ ผู้เล่นคนเดียวไม่มีทางฆ่าหมาป่ายักษ์มรณะได้เด็ดขาด นายขึ้นไปก็มีแต่จะตายเปล่าๆ นี่นะเหรอบอสโลหมาป่ายักษ์มรณะจะมีใครฆ่า monster ที่น่ากลัวขนาดนี้ได้จริงๆเหรอ พวกนายดูสินั่นมันคิดจะทำอะไรนะ ดูดาบนั่นสิ หมอนั่นก็เป็นผู้เล่นใหม่สินะ ใช่แล้วหมาป่ายักษ์มรณะนั่นเป็น monster บอสระดับลอร์ดเลเวล 6 เลยนะ ถ้าไม่มีคนช่วยต่อให้พวกเรารวมพลังกันทั้งหมดก็ยังไม่พอให้มันเคี้ยวเล่นเลย ในโลกอมตะ monster จะแบ่งระดับจากต่ำสุดไปจุดสูงสุดระดับทั่วไประดับชั้นยอดระดับหัวหน้าระดับลอร์ดระดับราชา ระดับผู้ครอบครองระดับเทพเจ้า และในบรรดานั้น monster ระดับลอร์ดถึงแม้จะเป็นระดับต่ำสุดในบรรดาบอสโลกสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังคงเป็นภัยคุกคามถึงชีวิต เฮ้ย แกบ้าไปแล้วหรือไง รีบกลับมาเร็ว แกขึ้นไปแบบนั้นมันส่งตัวเองไปตายชัดๆ บอสโลกเลเวล 6 พอมาเจอตอนนี้แกมันก็งั้นๆนี่หวะ กรงเล็บมรณะ ฉันจำได้ว่าคราวที่แล้วหมาป่ามรณะเลเวล 6 ตัวนี้ ด้วย skill บอสทำให้พลังชีวิตมีมากถึง 3,400 หน่วย และพลังโจมตีอีก 510 หน่วย สำหรับเหล่านักผจญภัยในทุ่งร้างศิลาแหลก ที่ตอนนี้เลเวลมากสุดแค่ 3 ก็ต้องอาศัยการต่อสู้ทีมเท่านั้นถึงจะมีโอกาสลุ้น และตัวฉันในตอนนั้นก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดในการต่อสู้เป็นทีมครั้งแรก แต่ฉันที่ได้เกิดใหม่อีกครั้งผ่านการต่อสู้นองเลือดมานับครั้งไม่ถ้วน ฉันไม่ใช่คนเดิมในตอนนั้นอีกต่อไปแล้ว เร็วมาก คำเตือนบอสโลกเข้าสู่สภาวะคลั่งแล้ว จงตื่น ลุยเลยกองทัพวิญญาณของฉัน นั่นประตูหน้าขนลุกนั่นมันอะไรกัน พวกนั้นมัน monster ซอมบี้นี่ ดูเหมือนจะเป็นหมาป่าปีศาจทะเลทราย อะไรนะ หมาป่าปีศาจทะเลทราย เจ้าเด็กนั่นมันเปลี่ยนหมาป่าปีศาจทะเลทรายเลเวล 3ตั้งมากมายให้กลายเป็นซอมบี้คนเดียวได้ยังไงกัน ระหว่างเดินทางมาที่นี่ ฉันฆ่า monster จนขึ้นเป็นเลเวล 3 ได้สบายๆ ขีดจำกัดของประตูยมโลกก็เพิ่มเป็น 30 แล้วด้วย ฉันจะมาช้าไปหน่อยแต่ดูเหมือนผลลัพธ์จะออกมาดีทีเดียว ตามระบบค่าความเกลียดชังของโลกอมตะผู้เชิญจะถูกดึงดูดความสนใจได้มากกว่าอสูรอัญเชิญ คือถ้าผู้อัญเชิญกับอสูรอัญเชิญอยู่ด้วยกันเป้าหมายโจมตีแรกของ monster คือผู้อัญเชิญ ยกเว้นแต่อสูรอัญเชิญจะชิงจู่โจม monster ก่อน monster ถึงจะเปลี่ยนเป้าหมายโจมตี จังหวะนี้แหละ ใช้ระบบฆ่าความเกลียดชังก่อนบอสจะโจมตีอสูรอัญเชิญ ดึงความสนใจของมันเข้ามาเพื่อไม่ให้พวกอสูรอัญเชิญล้มตายมากเกินไป พอความสนใจของบอสถูกดึงไปที่ผู้อัญเชิญก็ให้อสูรอัญเชิญโจมตี monster อีกครั้งเพื่อดึงความสนใจ มดหลายตัวก็กัดช้างตาได้ต่อให้ซอมบี้หมาป่า ปีศาจแต่ละตัวจะทำความเสียหายได้แค่ครั้งละ 15 หน่วย พลังชีวิต 3,400 หน่วยของหมาป่ายักษ์มรณะก็ ทนได้อีกไม่นานหรอก